ประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ณ วันนี้ปรากฏว่ามีข้อพิพาทเพิ่มเติมขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ประเทศจีนได้มีการทำแผนที่ขึ้นมาใหม่ และปรากฏว่าไปเพิ่มพื้นที่ให้กับตัวเองนะคะ
ครับเพราะว่าแผนที่นี้นะครับจัดทำโดยกระทรวงทรัพยากรของประเทศจีน
ค่ะ
ก็มีการยึดเอาพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ที่เป็นส่วนสีแดงตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาเขตจีนด้วย
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ทำให้ประเทศที่อยู่รอบๆทะเลจีนใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มาเลเซีย บรูไน หรือว่าฟิลิปปินส์เขาต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ออกมาบอกว่าจะไม่ยอมรับแผนที่นี้แล้วก็ถือว่าแผนที่นี้ไม่มีผลบังคับทางกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าในแผนที่พื้นฐานประเทศจีนฉบับแก้ไขใหม่นี้
อืม
ก็จะมีการแสดงอาณาเขตทั้งบนพื้นดิน ซึ่งตรงพื้นดินก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ว่าที่เป็นปัญหาก็คือพื้นที่ทางทะเลจีนใต้
อา ใช่ค่ะ
ที่มีการยึดเอาพื้นที่นี้นะครับคิดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทะเลจีนใต้ไปรวมกับอาณาเขตของจีนด้วย
ซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชม เรื่องข้อพิพาทในทะเลจีนใต้จริงๆก็เป็นประเด็นมาตลอดนะคะ มีทั้งเวียดนาม ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซียที่เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นของเขาเช่นเดียวกัน ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าจริงๆตรงนี้เป็นน่านน้ำสากลนะคะประเด็นเรื่องนี้ต้องบอกว่ายังไม่ยุตินะคะ
ครับ
จนกระทั่งจีนเนี่ยแหละค่ะ ก็มาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นแผนที่อัปเดตล่าสุด
ครับแล้วก็การอัปเดตล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเออจะเห็นนะครับว่าตรงพื้นที่ทะเลจีนใต้ที่ทางจีนเขาเคลมเนี่ยจะมีเส้นปะเล็กๆอยู่
อืม ค่ะ นะคะ
จำนวนสิบเส้นซึ่งแผนที่ก่อนหน้านี้จะมีเส้นประประมาณเอออยู่เก้าเส้นแล้วก็พอมีการเพิ่มเส้นประเป็นสิบเส้นก็เลยทำให้พื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับที่ทางจีนเขาเคลมว่าเป็นของเขามันกินอาณาเขตกว้างมากขึ้น
ค่ะ อืมเนี่ยค่ะ ก็มาเลเซียไต้หวันแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ออกมาไม่ยอมรับนะคะ เกี่ยวกับแผนที่ตรงนี้ เพราะมองว่าพื้นที่ตรงนี้จริงๆก็เป็นน่านน้ำสากลด้วยนะคะคุณผู้ชม จากตอนแรกเนี่ยประเทศจีนเคยยื่นแผนที่ฉบับล่าสุดนะคะ ต่อสหประชาชาติเมื่อคริสตศักราช สองพันเก้า คือตอนนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีเส้นประทั้งหมด เก้า เส้น แต่ว่าเวอร์ชันใหม่มีทั้งหมด สิบ เส้นด้วยกันนะคะ ประเด็นของเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ คือแผนที่นี้เนี่ยสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่มีการอ้างอิงหลักฐานความจริงอะไรเลย อันนี้ในฝั่งของมาเลเซียฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็เวียดนามเขาอ้างแบบนั้น คือเขาอ้างบอกว่าที่ผ่านมาจีนพยายามที่จะอ้างหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของจีนมาก่อน แต่เป็นที่สังเกตนะคะว่าแม้ว่าจีนจะทำแผนที่ออกมาให้กับสหประชาชาติว่าพื้นที่ของประเทศจีนกินพื้นที่เท่านี้ แต่อย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนกลับมาพูดบอกว่าคนที่ดูแผนที่ตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณหรือว่าเหตุผลความเป็นกลางเหมือนกัน
ครับ
คล้ายๆกับบอกว่าภาพที่ใช้เนี่ยเป็นลักษณะของภาพที่ไม่ได้เป็นหลักฐานยืนยัน ตรงนี้ก็เลยงงเหมือนกันว่าแผนที่ที่ส่งให้สหประชาชาติเขียนออกมาเป็นเส้นปะว่า เป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินจีน แต่รัฐบาลออกมาบอกว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณเอานั่นเองนะคะ
ครับก็เหมือนว่าเป็นแผนที่ที่สร้างขึ้นจากมุมมองของประเทศจีนนะครับแล้วทีนี้
ค่ะ
ทะเลจีนใต้นะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางการเดินเรือที่มีความคับคั่งมากที่สุดเส้นทางหนึ่งของโลกด้วยมูลค่าสินค้าที่ขนส่งผ่านน่านน้ำตรงนี้นะครับมูลค่าปีหนึ่งสูงถึงกว่าสามล้านล้านดอลลาร์ดังนั้นหากพื้นที่ตรงนี้ถูกจีนครอบครองก็จะส่งผลเสียหายนะครับต่อเศรษฐกิจของโลกอย่างแน่นอนซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับหลายๆประเทศอย่างตะวันตกเขาก็อ้างว่าเป็นน่านน้ำสากล
อืม
ที่ใครๆก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนก็พยายามที่จะเคลมทะเลจีนใต้ไปเป็นของตัวเองโดยการเข้ามาปลูกสิ่งก่อสร้างตามเกาะแก่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานีวิจัยท่าเรือหรือว่าสนามบินขนาดเล็กตรงนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศอื่นๆที่เขาก็บอกว่าพวกเขาก็เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เหมือนกัน ทีนี้เราลองไปดูความคิดเห็นนะครับของรัฐบาลฟิลิปปินส์ว่าเขามองแผนที่จีนอันใหม่นี้อย่างไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลจีนก็เรียกร้องนะครับว่าให้จีนช่วยดำเนินการต่างๆด้วยความรับผิดชอบและปฏิบัติตามภาระผูกพันทั้งหลายของตนภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็คำตัดสินของอนุญาโตตุลาการเมื่อปี สองพันสิบหก ซึ่งประกาศให้เส้นเขตแดงที่รัฐบาลจีนสร้างขึ้นมานะครับไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย ส่วนมาเลเซียก็ได้ยื่นเรื่องผ่านช่องทางการทูตเพื่อคัดค้านแผนที่ใหม่ของจีนแล้วและกระทรวงต่างประเทศของมาเลเซียก็ออกแถลงการณ์ที่มีเนื้อหาว่าแผนที่ใหม่ฉบับนี้ของจีนไม่มีอำนาจบังคับใช้ใดๆกับประเทศมาเลเซีย ส่วนกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าแผนที่ใหม่ของจีน
ค่ะ
มีการรวมเอาไต้หวันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของจีนด้วยซึ่งเรื่องนี้กระทรวงต่างประเทศไต้หวันก็ออกมาบอกว่าไต้หวันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างแน่นอน
อา เพราะฉะนั้นก็สะท้อนให้เห็นได้ชัดนะคะว่าแผนที่ใหม่แผนที่นี้เนี่ยก็เป็นมุมมองของจีนประเทศเดียวเลยนะคะเพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยปรากฏว่าในพื้นที่บริเวณที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนเขาก็ไม่ยอมรับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีข้อพิพาทอย่างเช่นทะเลจีนใต้รวมถึงการที่มีการรวมเอาไต้หวันเข้ามาตรงนี้ด้วยไต้หวันก็บอกเลยบอกว่าไต้หวันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอนแรกนะคะพอเราเข้าไปอ่านข่าวตกลงว่าอาจจะต้องมีการขึ้นศาลโลกในการตัดสินข้อพิพาทพื้นนี้ตรงนี้หรือเปล่านะคะแต่ปรากฏว่าน่าจะเป็นในมุมมองของจีนแค่ประเทศเดียวเพราะว่าประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมรับนะคะแต่ในอนาคตไม่แน่อาจจะเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าทางตะวันตกเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ของประเทศไหนเลยแต่ว่าเป็นน่านน้ำสากลเพราะว่าบริเวณพื้นที่ของทะเลจีนใต้ตรงนี้คุณผู้ชมลองดูค่ะแน่นอนว่ามีทรัพยากรนะคะต่างๆที่เป็นประโยชน์แน่นอนทุกประเทศก็อยากที่จะเคลมในการมีผลประโยชน์สำหรับพื้นที่ทะเลจีนใต้ทั้งนั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะต้องดูกันต่อไปว่าประเทศที่อยู่รอบๆทะเลจีนใต้ที่ถูกทางการจีนเขา ยึดครองพื้นที่ตรงนี้ไปเขาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป เพื่อที่จะทำให้แผนที่ใหม่ของจีนตรงนี้ไม่มีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยแผนที่ใหม่ตรงนี้มันคงไม่มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายระหว่างประเทศอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ยอมรับ
ครับ
แต่สำหรับจีนเองเขาอาจจะอ้าง แต่ประเด็นสำคัญมันก็คือว่าการที่เขาไปสร้างสถานีวิจัย หรือว่าไปสร้างพื้นที่ที่เป็นของเขาในบริเวณที่ยังเป็นพิพาทกันอยู่
ครับ
ตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาได้และแน่นอนก็มีปัญหามาตลอด
ครับเพราะว่า เหมือนจะเป็นการป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นเข้าไปในพื้นที่ใกล้ๆเกาะที่จีนเข้าไปสร้างสิ่งปลูกสร้างเอาไว้แล้วเหมือนเป็นการเคลมว่าเกาะนี้เป็นของฉันนะใครจะเข้ามาใกล้ๆไม่ได้
ใช่ค่ะ